สวัสดีวัยรุ่นทาสแมวทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับน้องฝนแมวโคราชบอกเลยครับว่าน้องตึงมากความสามารถที่ครอบจักรวาลจัดๆ buff แรง heal ได้มี damage หมู่ ulti โหตัวน้องดีขนาดนี้ของมันต้องมีจริงๆแต่ว่าตังค์ไม่ค่อยจะมีแล้วผมก็จะพอมีความหวังให้กับคนที่เป็นสายฟรีอย่างเราๆครับว่าจะพอคว้าตัวน้องฝนมาครอบครองได้ไหมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเราไปดูข้อมูลของน้องฝนแบบชัดๆกันก่อนดีกว่าครับน้องฝนพิรุณนำโชคเป็นตัวละครพาโทสขาวสายดาวตัวน้องชนะทางพาโทสทุกสีสีแดงสีเขียวสีฟ้านี่เอาน้องไม่ลงสักสีครับถ้าจะมีตัวที่จะเอาน้องลงได้ก็คงจะเป็นตัวพาโทสสีดำนะครับจังหวะนี้ที่จะเอาน้องลงแต่ว่าตัวสีดำเนี่ยมันยังไม่มีตู้ให้กดครับปัจจุบันน้องฝนเลยยืนทำทรงอยู่ตรงนี้ตึงสุดในย่านแมวจริงๆครับทีนี้เรามาดู skill ของน้องฝนกันครับมาเริ่มกันที่ skill passive ของน้องฝนก่อนเลยม่านฝนนิรันดร์เริ่มด่านปุ๊บใช้เลยทันทีสาม turn แค่ passive นี้บอกเลยว่ากินตัว buff ทั้งเกมในตอนนี้แบบขาดรอยตัว passive นี้ของน้องฝนจะ buff ความแรงคิให้ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แถมถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมเราเป็นสีที่ชนะทางฝ่ายตรงข้ามเราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มัน skill บูลลี่สีแพ้ทางเราชัดๆอารมณ์ประมาณว่าซ้ำศพฝั่งตรงข้ามยังไม่หมดครับ passive ยังสะสมปริมาณการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดของน้องฝนนะฮะโดยจะเอามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมาต่อกันที่ skill การ์ดของน้องครับโดยการ์ดแรกจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวแบบหมู่ครับได้ยินไม่ผิดตัว skill มันบอกว่าเป้าหมายเดียวแต่ยิงจริงน้องยิงเป็นหมู่ได้มอนหน้าแหกกันเป็นแถบชัวร์โดย skill นี้จะสามารถทำ damage ต่อมอนหนึ่งตัวที่ขั้นแรกเนี่ยคิดจาก หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของน้องพร้อมมอบ buff ชำระล้างให้กับมอนและเมื่อมี buff ม่านฝนนิรันดร์นะก็คือตัว passive ที่ผมบอกไปก่อนหน้า damage และเอฟเฟกต์ของ debuff จาก skill นี้จะถูกส่งต่อให้มอนทุกตัวในสนามทันทีมันเลยทำให้น้องยิงเป้าหมายเดี่ยวแบบหมู่ครับแล้วเริ่มมาตัว passive ม่านฝนนิรันดร์มันมีอยู่แล้วฮะทำให้เราสามารถโจมตีแบบหมู่ได้ตลอดเวลาโกงเกินนะครับสำหรับน้องฝนต่อมาก็จะเป็นทางด้าน skill สองฮะ skill สองจะเป็นการ heal เพื่อนในทีมหนึ่งคนโดยคิดความแรงการ heal จากพลังโจมตีแล้วพอ heal เสร็จปุ๊บจะติด debuff heal ต่อเนื่องอีกทีครับทำให้ตอนหมด turn เพื่อนจะได้ heal อีกหนึ่งทีตายยากกว่าเดิมแน่นอนฮะและสิ่งที่สำคัญกว่านั้น skill นี้มันบอกว่า heal เพื่อนคนเดียวใช่ไหมแต่เมื่อใช้ใน passive ม่านฝนนิรันดร์มันก็จะทำงานกลายเป็น heal หมู่ทันทีครับบอกเลยว่านี่มันเจทริสในโหมดถือปืนชัดๆ skill เดียว heal ทั้งทีมแถมยัง heal ต่ออีกทีจากนอก turn ด้วยอย่างตึงและ skill สุดท้ายกับ ulti ของน้องฝนครับใช้พลังงานห้าแต้มเหมือนตัวอื่นทั่วไปโดยความสามารถเนี่ยมันจะสร้าง damage ที่โคตรแรงครับแบบหมู่โดยคิดจากพลังโจมตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของน้องและบวกเพิ่มกับค่าปริมาณการ heal ที่เราเก็บสะสมมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกก่อนหน้าครับสรุปก็คือคุณ heal และน้องก็จะเก็บเปอร์เซ็นต์ heal ไว้ครั้งละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอามาบวกกับตัวคูณ ulti ตรงนี้ทำให้มันได้แรงขึ้นครับยิ่ง heal เยอะยิ่งยิงแรงแถมเป็น damage เอ โอ อี ยิงทีเดียวตุยทั้งแถบมอนนอนลงไปแสบแตกทั้งตี้แน่นอนยังไม่พอครับ damage ของ ulti เนี่ยมันนับว่าเป็นประเภท damage รุนแรงโดยตัว damage รุนแรงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามพลังชีวิตของตัวละครสูงสุดนะครับสามารถเพิ่มได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกเพิ่มเข้าไปตรงๆครับกับน้องฝนที่ฮิวแรงขนาดนี้บอกเลยว่าเลือดน้องน่าจะเต็มหลอดตลอดเวลาทำให้ได้ buff เต็มๆนั่นแหละครับกด ulti น้องฝนทีมอนเละเป็น แน่นอน เห็นทุก skill ของน้องฝนกันไปแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าน้องเป็นตัวละครที่ไปได้ทุกทีม จะเอาน้องไปอยู่กับสีไหนทีมไหนเขารับบทฮะแม้น้องฮิวหมู่ยิงหมู่ buff โหด damage แรงขนาดนี้ใครจะไม่รับล่ะครับ กดเล่นตัวเดียวยังได้เลยมั้งเก่งขนาดนี้ ความสามารถครบเครื่องจริงๆครับเรื่องของการปั้นอุปกรณ์ใส่น้องเนี่ยก็คงจะเป็นทางด้านของเน้นการคิเรามี cri damage ฟรีอยู่แล้ว เราอาจจะไปใส่ทางด้านของอัตราคิเพิ่มขึ้นมาฮะอาจจะเป็นสอง cri หนึ่งความแรงคิก็ได้ แล้วตัวออฟรองที่เรารีกันเกลือๆเนี่ยอาจจะหาทางด้านของอัตราคิความแรงคิพลังโจมตี ส่วนเรื่องการฮิวเลือดเพื่อนให้แรงขึ้นเนี่ยว่าจะรีมหาธรรมหรือเปล่าหรือว่าจะรีคิล้วนนะครับก็ตามสบาย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับน้องฝน ทีนี้ก็มาแอบดูกลุ่มดาวน้องฝนกันดีกว่าครับดาวหนึ่งจะเพิ่มเอฟเฟกต์ความแรงคิอีก ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ดาวสองเพิ่มตัวคูณ ulti เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ดาวสามได้ความแรงคิเพิ่มอีก ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ดาวสี่เพิ่มตัวคูณ ulti เป็น สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ดาวห้าได้แรงคิอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์กูจะบ้าแล้วนะครับจังหวะนี้ดาวหก ulti แรงเวอร์เกิน ตัวคูณถูกเปลี่ยนมาเป็น สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เกือบเท่าทางด้านของ ulti ชิโร่ในดาวห้าเลย แต่อันนี้เป็นแบบหมู่นะครับตึงจัดจ้าดยังไม่หมดครับสำหรับกลุ่มดาว โดยมันยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับสำหรับดาวหนึ่งเมื่อเริ่มการต่อสู้มาเนี่ยน้องฝนจะได้รับพลังงาน ulti ฟรี สอง หน่วยทันทีดีมากครับอันนี้ถ้าไม่คิดอะไรมาก turn สามได้ใช้ ulti ชัวร์ๆขอแค่ใช้การ์ดของน้องอย่างน้อย สาม ใบ และก็มีโอกาสได้ใช้ตั้งแต่ turn ที่สองครับถ้าเกิดว่าคุณทำการ์ดม่วงของน้องได้หนึ่งใบและใช้การ์ดขาวได้อีกหนึ่งใบใน turn แรกเริ่ม turn สองปุ๊บน้องฝนมี ulti ใช้เลยทันทีสำหรับกลุ่มดาวหนึ่งและนอกจากนี้คนในทีมก็ยังจะได้เอฟเฟกต์โดน heal แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์โดน heal แรงขึ้นทั้งทีมโคตรดีครับดาวหนึ่งเริ่ม ulti ได้ไวเพื่อนก็สบายใจเพราะโดน heal แรงต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของดาวสี่ครับดาวนี้จะทำให้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูต่อเนื่องอยู่ตลอดถ้าเกิดว่าคุณโดนมอนตีใน passive ม่านฝนนิรันดร์แต่ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn และก็น่าจะเป็นตัวละครั้งครับเพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งทีมโดยสรุปง่ายๆก็คือ heal ฟรีให้ทุกคนในทีมเวลาโดนตีหนึ่งทีครับโคตรดีแต่ข้อจำกัดก็คือคุณจะต้องอยู่ใน passive ม่านฝนนิรันดร์ครับและอีกอย่างหนึ่งที่ดาวนี้มอบให้คุณก็คือ คุณจะได้ buff ที่ผมบอกว่าเป็น buff ซ้ำศพพาโทสที่แพ้ทางคุณตอนไม่มีดาวนี้คุณจะใช้ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอมีดาวนี้ปุ๊บกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับบอกเลยว่าบูลลี่ธาตุแพ้ทางแบบไม่ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียวและเอฟเฟกต์ดาวสุดท้ายดาวหกหลังจากใช้ skill ulti จะไม่ต้องรีจำนวนเปอร์เซ็นต์การ heal ที่เก็บมาอีกต่อไปเก็บทีเดียวใช้ได้ยาวยันจบเกมแล้วก็น่าจะแรงได้ขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่มันยังไม่มีเพดานยิง ulti แรงกันไม่พักแถมที่ดียับแม่ยับกว่านั้นคือหลังจากกด skill ulti ไปแล้วคุณจะมีโอกาสสุ่มได้รับแต้ม ulti ฟรีอีก หนึ่งถึงสาม แต้มทำให้ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวหกปุ๊บน้องฝนของคุณจะ ulti ได้แบบ turn เว้น turn กันเลยทีเดียวเห็นอย่างนี้แล้วใครจะกล้าสู้น้องกดเจอน้องฝนใน พี วี พี ผมกดยอมแพ้เลยดีกว่าครับตึงขนาดนี้ก็หมดกันไปครับสำหรับแมวโคราชน้องฝนพิรุณนำโชคตัวตึงเกินจริงๆครับสำหรับคนที่งบน้อยๆหน่อยก็อาจจะเปิดแค่ดาวศูนย์ก็เก่งแล้วครับส่วนสำหรับคนที่พอมีงบกลางๆเนี่ยดาวหนึ่งครับเก่งจัดๆกำลังดีส่วนสายสุลต่านนะครับจัดไปฮะ ซี หก ถ้าเกิดว่าคุณไปถึงตรงนี้เกมนี้ขึ้นที่หนึ่งน่าจะไม่ยากตัวตึงแบบน้องของมันต้องมีว่ะน้องทำได้ทุกอย่าง heal buff sup damage หมู่ damage แรงขาดอย่างเดียวครับนั่นก็คือเม็ดแดงที่จะเอาไปสุ่มตัวน้องอ่ะไม่มีเพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีอย่างเราเราแล้วจะหวังได้จากอะไรบ้างหนึ่งนะครับทำกิจกรรมในเกมให้หมดกิจกรรมเกมนี้ได้ roll ลุ้นกาชาฟรีประมาณสิบ roll กว่าสองอันนี้สำหรับคนที่เล่นมาสักพักและแบบผมตัวกิจกรรมสิบ roll ตู้ถาวรทุกวันเนี่ยในวันที่สามสิบห้าเขาจะแจก หมื่น เพชรฟ้าฟรีครับบวกกับเม็ดแดงอีก สามพัน ถ้ารับมาก็จะมีสิทธิ์สุ่มน้องฝนได้ประมาณสี่สิบ roll ก็มีความหวังอยู่แหละคิดว่าน่าจะได้นะครับภายในสี่สิบ roll สาธุสามครับทำประจำวันได้วันละห้าสิบแล้วก็กดรับเงินสนับสนุนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ช่วยได้สี่ลงเสียงสะท้อนฝันร้ายครับเอาเท่าที่ไหวได้เพชรฟรีพอถูๆไถๆได้เหมือนกันห้าทำบุญเยอะๆครับจะได้กดน้องออกมาไวๆเพราะว่าตู้น้องเนี่ยไม่ได้มีการันตีแบบตู้อื่นตู้น้องฝนเวลากดเนี่ยเราจะได้เศษห้าดาวของตัวละครตัวอื่นมาครับแล้วมันก็จะแถมผนึก Dark Light ซึ่งไอตัวนี้แหละก็คือการันตีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราหนังชีวิตสุดๆจริงๆต้องเก็บไอตัวผนึกนี้ หนึ่งพัน ชิ้นเพื่อเอาไปแลกน้องฝนหนึ่งตัวก็สู้ๆนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ได้น้องทีเหมือนกันกะว่าจะไปหวังวันที่สามสิบห้ารับเพชรหมื่นมากดน้องนี่แหละแต่ว่าระหว่างจะไปถึงวันนั้นผมก็กดวันละโลหรือถ้ามีเยอะหน่อยก็กดสิบโลฮะแล้วก็นั่งรีดไถเพชรในดีเอาไปกดน้องอยู่เรื่อยๆจนกว่าตู้น้องจะหมดไปนะครับยี่สิบห้าวันของมันต้องมีจริงๆครับสำหรับน้องฝนคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ให้เทพถ้าใครยังไม่ได้น้องเหมือนกันกับผมก็ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมี สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียงยี่สิบบาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็ยังตำราคาอื่นกันได้และก็ขอขอบคุณมูจิน่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาตั้งแต่ระดับสูงสุดมูจิน่าดูไบระดับเสียมาเองเลยครับพี่มูจิน่าเจ้าสัวและมูจิน่าเป่าตุงขอบคุณมากๆเลยครับและมูจิน่ามูทู่กับมูจิน่าซุกซนใจดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าระดับไหนผมขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กดไลค์หรือจะเป็นคุณที่คอมเมนต์คุยเล่นกับเราทุกอย่างทุกการกระทำเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผม ARMDUN ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ